เนี่ยค่ะมันเป็นตัวเหมือนช่วยตีไขมันให้มันช่วยแตกตัวอะไรอย่างเงี้ย แขนเตยอะคือมันมันเล็กลงกว่าแต่ก่อนมากๆนะคะแต่ ใช่ค่ะออกกำลังกายอยู่แล้วอันนี้เดี๋ยวเตยขออนุญาตอัดรีวิวไปด้วยนะคะ
ได้ ค่ะ แขนเล็กจังเลย
โอ้โหอันนี้นะคะ อันนี้คือลดลงมาแล้วนิดนึง <laughs> ตอนนี้นะคะเตยก็อยู่ในห้อง fatbomb นะคะ คือเตยเห็นตัวโฆษณาตัวเนี้ยมันขึ้นใน Facebook ใช่ไหมตามอยากลองนะคะ ก็เลยแบบมันเป็นเครื่องตัวนวดๆที่มันดุ้ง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 สลายไขมันนะคะทุกคน แล้วตอนนี้คือเตยออกกำลังกายอยู่นะคะ อย่างที่ทุกคนรู้ว่าเตยก็ลดความอ้วนอยู่นะคะ แต่ว่าก็ยังอดไม่ได้ที่อยากหาแบบเป็นตัวช่วยอะให้มันแบบสลายเร็วขึ้นอะไรอย่างเงี้ย แล้วคือตัวเนี้ยมันมีโปรแค่แค่เก้าสิบเก้าบาทนะคะเตยก็เลยเออมาลองดูนะคะ อันนี้คือไม่ได้สปอนเซอร์นะ ซึ่งเนี่ยตอนนี้นะคะทุกคนจะเห็นว่าแขนเตยอะคือมันมันเล็กลงกว่าแต่ก่อนมากๆนะคะ แต่ว่ามันก็ยังมีน้องแขนย้อยอย่างเงี้ยอยู่นะคะ ก็เลยอยากจะมากระชับใต้ท้องแขน คือตัวนี้ถามว่าออกกำลังกายไปเรื่อยๆได้ไหมมันก็ได้ แต่ว่าความใจร้อนไง <laughs> นะคะ ก็เลยอยากจะมาลองดู คือตัวนี้ที่เตยจะทำเก้าสิบเก้าบาทเนี่ยค่ะ มันเป็นตัวเหมือนช่วยตีไขมันให้มันสลาย ให้มันมันไม่ใช่สลายดีให้มันช่วยแตกตัวอะไรอย่างเงี้ย แล้วเวลาเราไปออกกำลังกายอะไขมันตัวนี้มันก็จะแบบหายไปง่ายยิ่งขึ้นอะไรประมาณนี้นะคะ เพราะที่แรกอะเตยเข้าใจว่ามันช่วยแบบสลายไขมันไปเลย แต่คราวนี้พอไปคุยกับพี่เขาเมื่อกี้ก็เลยรู้ว่าเฮ้ยมันไม่ใช่ มันเป็นตัวช่วยตีเฉยๆ แต่เริ่มแรกนี้ก็คือวัดแขนก่อนใช่ไหมคะ
ได้ค่ะวัดจะวัดให้
อืม
สามสิบอันนี้โอเค
อืม อาจจะวัดเป็นช่วงใต้รักแร้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะสามสิบเอ็ด
สามสิบเอ็ดนะคะทุกคนก่อนทำ
ก่อนนั้นจะวัดไหม
ไม่
ต้องดื่มน้ำเยอะๆนะคะหลังทำ
ค่ะ
โอเคสามสิบเอ็ดเท่ากัน
สามสิบเอ็ดนิ้วนะคะทุกคน
สามสิบเอ็ดเซน
เอ้ยสามสิบเอ็ดเซนสามสิบเอ็ดนิ้วคือแบบใหญ่มาก เดี๋ยวเราก็จะเริ่มกันแล้วนะคะ
จะเจ็บไหมใช่
<laughs> ลุ้นค่ะทำทุกอย่างจะต้องถามก่อนเลยว่าเจ็บหรือเปล่า
บางคนก็บอกว่าจักรตีนะไม่เจ็บนะ เพราะว่าตัวนี้เป็นเครื่องสั่นสะเทือนเพื่อที่จะไปตีให้มวลไขมันนะคะแตกตัว
อืม
แต่สามารถทำได้อาทิตย์ละครั้งหรือว่าสักสามสี่วันเข้ามาได้เลย
อ๋อ
ใช่ ค่ะต่อเนื่องสักนิดหนึ่ง
อันนี้มันก็จะเป็นเจล
ใช่ค่ะ
ตัวเองพี่ขออนุญาตนิดนึงพี่ก็เป็นเคสรีวิวเหมือนกัน
ได้ค่ะ โอ้ยนี่ค่ะพี่คะนำเคสรีวิวมาให้เตยดู <laughs> ลองดูค่ะทุกคน
<laughs> ตัวพี่เองแต่ให้ดูก่อนก่อนหน้านี้ตัวพี่เอง พี่หนักไปสามสิบโลเครื่องมือที่นี่เป็นนวัตกรรมทางการแพทย์แล้วก็สิ่งที่สำคัญคือไม่เจ็บไม่ทรมานแล้วก็ลดได้จริง
อืม อื ม อื
นะครับแต่ว่าตัวที่หนูกำลังจะทำอยู่เนี่ยมันเป็นตัวที่ตีไขมัน
ม อ่า
เพราะไขมันพวกนี้มันเกาะอยู่ตามผนังพังผืด
มันจะออกยากมาก
ใช่จะออกยากมากเพราะฉะนั้นถามว่าการทำนวัตกรรมตัวนี้มันทำให้ไขมันแตกตัวออกเป็นโมเลกุลที่เล็กลงนะครับจะค่อนข้างเห็นผลได้ชัดเจนแหละเนาะไขมันจะนิ่มลงเลยแล้วก็ถ้าถ้ามีโอกาสแนะนำให้ลองทำเป็นในส่วนตัวสลายไขมันด้วยความร้อน
อืม อืม
นะครับหรือคลื่นความถี่ต่ำอันนี้สามารถเห็นผลได้ตั้งแต่ครั้งแรกเหมือนกัน
อืม ทุกคนนะคะ ตอนนี้นะคะ ก็คือพี่เขาก็เริ่มนวดแล้วนะคะ ความรู้สึกก็คือมันแบบมันจะสั่นสั่นแบบสั่นลงไป ตอนนี้รู้สึกว่าถามว่าถึงกล้ามเนื้อไหมก็ถึงนะคะ ทุกคนมันจะออกแบบ ก็ไม่เรียกว่าเจ็บนะ เหมือนเวลาทุกคนไปวิ่งอะค่ะทุกคน เวลาไปวิ่งมันก็จะมีแบบรู้สึกถึงกล้ามเนื้อ ไอ้ที่แดงๆนี่แบบไม่ใช่ว่ามันช้ำหรืออะไรนะ คือไอ้ตัวเจลที่เราทาเมื่อกี้เป็นสีแดงนะคะทุกคน ไปให้ดูใกล้ๆนะคะ มันก็จะสั่นแบบนี้เลย เราต้องนวดอย่างนี้ไปกี่นาทีนะคะ
ครั้งละสิบห้านาทีค่ะประมาณสามสิบนาทีต่อค่ะ
อืม ถ้าเกิดเขาช่วยแตกสลายไขมันอย่างเงี้ย เวลาเราออกกำลังกายมันก็จะช่วยสลายง่ายขึ้นใช่ไหมคะใครออกกำลังกายก็สามารถมาทำตัวนี้ร่วมด้วยก็ได้นะคะ
ดีเลยใช่ค่ะ ใช
เพราะว่ามันจะทำให้เราพวกไขมันส่วนเกินอะออกง่ายขึ้นนะคะ
่
เพราะอย่างของเตยเตยเล่นนานมากนะคะ ทุกคนแบบกว่ากว่ามันจะออกไปทีละนิดทีละนิดเห็นบางทีแล้วมันก็ท้อไง <laughs> ก็พยายามต้องหาอย่างอื่นเป็นตัวช่วยนะคะ แล้วก็จริงๆถ้าทุกคนดูแล้วก็เออเห็นความแตกต่างทุกคนที่ติดตามเตยอยู่ก็จะเห็นอยู่แล้วว่าเตยออกกำลังกายแบบทุกวันบวกกับตัวควบควบคุมอาหารด้วย แล้วก็มาทำตัวนี้ด้วยนะคะ ถ้าเกิดมันได้ผลดีก็แนะนำว่าก็ทำเพราะว่าราคาไม่ได้แรงนะคะ แล้วก็ส่วนตัวที่เป็นเออเขาเรียกว่าอะไรนะคะสลายไขมันป้าตัวนั้นสี่พัน
ตัวฟัดเฟิร์มเหรอคะตัวฟัดเฟิร์มใช่ค่ะตัวฟัดเฟิร์มจะเป็นตัวกระชับจะเป็นคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเพื่อที่จะไปกระตุ้นให้ตัวกล้ามเนื้อค่ะหดเกร็งเปรียบเสมือนเราได้ออกกำลังกายใช่ค่ะ
ใช่ใช่ อืม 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 อืมถ้าเกิดใครแบบมีงบขึ้นมาหน่อยนะคะ ก็ไปทำตัวกระชับบวกด้วยก็จะยิ่งเห็นผลชัดเจนความรู้สึกตอนนี้ก็คือมันจะมีแบบเหมือน
ใช่ ค่ะ
feel เวลาเราไปวิ่งแล้วไขมันมันแตกอะทุกคน มันจะเป็นแบบรู้สึก เจ็บเจ็บนิดๆแต่เป็นเจ็บจากแบบใต้ผิวหนังอะพอเหมือนทุกคนพอทุกคนเลิกเลิกวิ่งอะมันก็จะแบบกลับมาปกติอะไรเงี้ยค่ะคือตัวนั้นมันสั่นค่อนข้างแรงอย่างว่าคือมันไปตีตัวไขมันใต้ใต้ผิวหนังเราอะเนาะมันก็เลยจะต้องแบบมีบ้างเพราะกว่าทุกคนเวลาทุกคนวิ่งหรือเวลาทุกคนออกกำลังกายกว่ามันจะเข้าไปถึงข้างใต้นั้นอะคือมันก็ต้องพอสมควรใช่ไหมคะเออ่เพราะฉะนั้นตอนนี้มันก็มีเหมือนมีบ้างเหมือนกัน
ใช
โอเคเดี๋ยวพี่เขาจะทำไปสิบห้าทีนะคะเดี๋ยวเตยจะมาถ่ายอีกข้างหนึ่งให้ดูแล้วก็หลังจากทำเสร็จแล้วเนี่ยเตยจะมาวัดแขนกันอีกทีหนึ่งนะคะ อ่าอันนี้ผ่านไปแบบสักพักนิดๆนะคะก็คือเขาพี่เขาก็จะเร่งความแรงขึ้นแต่ถามว่าเตยตอนนี้เตยรู้สึก
ตัวคลื่นมันก็จะ
รู้สึกน้อยกว่าครั้งแรกรู้สึกน้อยกว่าแบบ แรกๆด้วยซ้ำนะคะตอนนี้รู้สึกแบบเหมือนมันชามั้ง <laughs> คือแบบมันสั่นจนมันแบบเหมือนไม่รู้สึกอะไรแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าเครื่องมันก็จะแรงขึ้นนะคะ คือนอนชิลมากนอนชิลไปเลยนะคะ แบบผิวบางๆหรือว่าขึ้นจ้ำง่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อาจจะมีบ้างนะคะหลังจากที่ทำไปเพราะว่า น้ำหนักของแบบแต่ละคนที่รับได้เนาะก็ไม่เท่ากันนะคะแต่ว่าเดี๋ยวสักพักมันก็จะหายเหมือนเวลาเราออกกำลังกายแล้วมันช้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ประมาณนั้น ทุกคนคะ ตอนนี้คือเตยก็ทำเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ มานั่งทานน้ำอยู่ข้างหน้านะคะ ก็เอ่อจริงๆตอนนี้เตยกำลังแบบมีลังเลอยู่ว่าเตยจะตีอีกครั้งดีหรือเปล่านะคะ คือเมื่อกี้คือพี่เขาวัดของเขาไปแล้วใช่ไหมคะ แต่เตยจะบอกว่าก่อนหน้านี้เตยได้มีการแบบวัดของตัวเองไว้ด้วย คือใช้สายวัดที่บ้านนะคะ เราจะได้รู้ว่าแบบมันตรงของเราหรือเปล่านะคะ เนาะเราก็ไว้ใจสายวัดเรามากที่สุดนะคะทุกคน เตยขออนุญาตเตยเอาสายวัดมาด้วยนะ ยังไม่มีเตยเอาสายวัดมาเองสายวัดเน่าๆนะคะ เตยจะขอวัดก่อน
อันนี้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ มันลดลง มันเหลือยี่สิบเก้ามันเหลือยี่สิบเก้าเซนค่ะทุกคนคือที่เตยวัดที่บ้านมามาจะอยู่ที่สามสิบนี่นะคะ ที่พี่เขาจดให้เตยก็จะเป็นสามสิบเอ็ดกับยี่สิบเก้าเมื่อกี้ก็คือตัดสินใจไปแล้วนะคะ ก็คือลงไปอีกหนึ่งคอร์สแต่ทีเนี้ยอีกคอร์สหนึ่งนะคะ ที่เตยลงไปอ่ะมันจะเป็นตัวกระชับด้วยนะคะ เดี๋ยวคราวหน้าเตยจะมารีวิวให้ดูคนแบบเต็มรูปแบบเลยนะคะ ว่าถ้าทำตัวนี้ด้วยแล้วก็ทำแบบกระตุ้นตัวไขมันตัวนี้ด้วยเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวไว้คราวหน้าก่อนซึ่งเตยยังไม่แน่ใจว่าเตยจะว่างช่วงไหนนะคะ ทุกคนแต่ถ้าเกิดได้ทำเนี่ยเดี๋ยวจะมารีวิวให้ทุกคนดูแน่นอน ว่าหลังจากที่ทุกคนทำไปแล้วนะคะ ทุกคนก็ต้องแบบไม่ลืมเลยก็คือว่าต้องควบคุมอาหารด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแบบหวานมันแล้วก็เค็มอันนี้สำคัญมากนะคะ ทุกคนเพราะว่าถ้าทุกคนแบบไม่ควบคุมอาหารนะอันเนี้ยคือมันก็จะทำให้ไขมันพวกนี้กลับมาอีกใช่ไหมคะทีเนี้ยมันก็จะลำบากเนาะเราก็ต้องมาเอาออกเรื่อยๆคือแต่อยากให้ทุกคนแบบควบคุมอาหารการกินด้วยนะคะ แล้วก็ออกกำลังกายควบคู่ด้วย มันก็จะลงไวแล้วก็ไม่ต้องแบบเสียเงินบ่อยๆนะคะ ทุกคนแต่ถ้าเกิดใครที่แบบเออท้อว่ะแบบทำเท่าไหร่ก็ไม่ลงหรือลงแล้วเห็นผลช้าอะไรเงี้ยก็มาทำอันเนี้ยควบคู่ไปด้วยก็ได้นะคะ เราจะได้มีกำลังใจในการแบบเออเห็นตัวเองมีพัฒนาการที่ดีขึ้นนะคะ ยังไงวันนี้ก็อย่าลืมนะคะ ได้ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ด้วยนะคะ เดี๋ยวพวกคลิปออกกำลังกายอะไรเงี้ยเตยจะค่อยๆลงไปทีละนิดแล้วกันนะคะ เพราะว่าเวลาเตยออกไปข้างนอกเตยก็ไม่ค่อยได้ถ่ายคลิปเท่าไหร่เนาะด้วยความที่แบบเดี๋ยวนี้มันมีกฎหมายเรื่องแบบคลิปสาธารณะบุคคลห้ามเห็นหน้าอะไรอย่างงี้นะคะ แล้วเตยออกกำลังกายที่สาธารณะมันไม่ใช่แบบฟิตเนสหรืออะไรเงี้ย มันก็เลยค่อนข้างยากนะคะทุกคน แต่ว่าก็จะพยายามเก็บมาฝากกันนะคะ วันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย ฝากไว้ด้วยนะคะ สุพีมคลินิกค่ะ